สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ะมื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำไปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้ะพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องก็บ่เว้าหลายยายห้างเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางนี้เพิ่นบอกว่า เป็นแนวทางของพ่อเหวงพ่อเหวพ่อสันพี่น้องจ้างวดที่แล้ว1 กันยาเพิ่นให้78เน้นบนว่าซั่น มาข้างเทิงเนาะงวดนี้17ข้างล่างว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาแต่ว่ายายไพ่บ่เคยเห็นเด้อพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะค่ะมักกะจวดจาดน้ำเพิ่นเลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางว่าซั่นค่ะพี่น้องเป็นแนวทางเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าแนวทางของอาจารย์ท่านนี้เข้าดีเด้พี่น้อง งวดที่แล้วเข้า78งวดนี้แคปหน้าจอเลยยายไพ่บ่ได้อ่านให้แต่ว่างวดที่แล้ว เพิ่นให้เข้าเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นชื่อว่าอาจารย์ท่านใดเนาะพี่น้องแคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้อ่านให้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอสตางน้องนุ่นวิ่งตัวเดียวเน้นๆว่าซั่นแอสตางน้องนุ่นว่างวดนี้เด่นหาลองอยู่ที่069ว่าซั่นฟันหาตัวเดียวเน้นๆสำหรับแนวทางแอสตางน้องนุ่นจ้าพี่น้องพิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางวิ่งบนตัวเดียวอาจารย์คมเนาะค่ะแอดคมเนาะ แอดคมบอกว่าวิ่งบนตัวเดียวงวดนี้งวดที่แล้วให้4 4มากหลักร้อยเนาะจ้ะ งวดนี้วิ่งบนตัวเดียวให้8 8สิมาหลักใดเนาะว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้สำหรับแนวทางของอัน แอดคมเนาะค่ะพี่น้องมากระจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางล่างตัวเดียว มันอยู่ที่ใจเนาะค่ะเนาะ ล่างตัวเดียวมันอยู่ที่ใจว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นให้มา งวดที่แล้วให้ 8 หลุดว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นหลุด งวดนี้มาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าให้ 6 6 สิมาบ่ว่าซั่นพี่น้อง เอาพิจารณาได้เนาะค่ะเนาะ มักกะจวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ มันอยู่ที่ใจเนาะพี่น้องเนาะ สุขอยู่ที่ใจล่ะพี่น้อง เพิ่นว่า จวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางดับแต้มล่างหวยเพชรบูรณ์ ดับแต้มล่างคือดับแต้ม 2 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้คือแต้มดับเด้อพี่น้อง แต้มดับ 2 ตัวล่างเนาะค่ะ คนเพชรบูรณ์ดับ 2 เด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปหวย อันนี้เป็นแนวทางเลขดับล่างแอดแมงปอเนาะค่ะ แอดแมงปองวดที่แล้วดับ 4 ออก 91 เนาะจ้ะ งวดนี้ดับ 2 ล่างว่าซั่นพี่น้องจ้า ดับ 2 ล่าง แนวทางเลขดับแอดแมงปอเนาะจ้ะ ดับ 2 ล่างเด้อพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางดับคือกัน ดับอินทอน อินทอนงวดที่แล้วดับ 3 ออก 91 งวดนี้ดับ 2 ดับ 2 ดับ 2 ชนกันกับอันแนวทางของอันเมื่อกี้เนาะค่ะ แอดแมงปอเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เป็นแนวทางเด่นล่างตัวเดียวว่าซั่น งวดที่แล้วเด่น 1 เนาะค่ะ ของเซียนเทพ เซียนเพิ่นชื่อว่าอิหยังก็ แอดคูเมือง เซียนหวยขั้นเทพ งวดที่แล้วดับ 1 มา 91 เด่น 1 มา 91 เนาะจ้ะ งวดนี้เด่น 0 ล่างว่าซั่นพี่น้อง มักตัวใดก็พิจารณานำเพิ่นเด้อค่ะเนาะ 0 ล่างว่าซั่น 0 อะไรดีเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางร้อยบนแอดตะวันเนาะพี่น้องเนาะ ร้อยบนเด่นอยู่ที่ 0 กับ 1 มาเพิ่นเน้น 1 เนาะค่ะเนาะ เน้น 1 เน้น 1 หลักร้อยเนาะค่ะ มักกะจวดนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าหน่วยบนอาจารย์ต่อกฤษณะเนาะค่ะเนาะ หน่วยบนเพิ่นบอกว่างวดที่แล้ว 5 กับ 8 มา 8 เนาะจ้ะ งวดนี้ 4 กับ 7 มาตัวใดตัวหนึ่ง หน่วยบนว่าพี่น้อง พิจารณาได้เนาะค่ะเนาะ จวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยพี่น้องค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าชุดเดียวสองตัวข้างเทิงว่าซั่น งวดที่แล้วเพิ่นให้ 78 เนาะจ้าพี่น้อง งวดนี้เพิ่นบอกว่า 49 ตัวเดียวแขนๆ รอง 44 ว่าซั่นพี่น้อง พิจารณาได้ค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับแนวทางของแอดต่อกฤษณะ คู่เดียวข้างเทิงนะคะพี่น้องค่ะ 49 เน้นๆ กัน 44 ว่าซั่นพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางคู่เดียว คู่เดียวสองโตเทิงว่าซั่นพี่น้องจ๋า มาอีกแล้วนะ ให้ 7 เนาะค่ะพี่น้อง อาจารย์เดียวกัน แต่ว่าเป็นสูตรใหม่ว่าซั่นเพิ่นว่า เป็นสูตรใหม่เนาะค่ะพี่น้อง อาจารย์ต่อจิตนาเนาะค่ะเนาะ มากระจวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า 72 เนาะพี่น้อง อันนี้เป็นแนวทางชุดเต็ม 2 ตัวบนล่างว่าซั่น แคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะ เจาะบนล่างอยู่ที่ 313 31 21 73 และ 71 จวดจาดฟาดบึ้มไปเลยพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นนำทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่าพันข้าวเหนียวพี่น้อง สามตัวบนตรงโต๊ด ยายไพบ่ได้อ่าน แต่ว่าให้พี่น้องแคปหน้าจอเลยพี่น้องค่ะ พันข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางบนนอนมาเนาะพี่น้องเนาะ บนนอนมาว่าซั่น แนวทางของตี๋น้อยเนาะค่ะ งวดนี้ตี๋น้อยบอกว่าบนนอนมาเด่นอยู่ที่ 7 8 5 โตใดสิมาว่าซั่น สำหรับแนวทางบนนอนมาของตี๋น้อยเนาะค่ะพี่น้อง คันมักกะจวดจาดนำเพิ่นได้เลย หรือว่าผู้ใดรอแนวทางเพิ่นแคปหน้าจอได้เลยจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของเจ้าสัว สองตัวบนเจ้าสัวชุดเต็มว่าซั่นพี่น้อง แคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะ ขอโทษเด้อพี่น้อง ข้อความแจ้งเตือนจักแม่นอีหยังเข้ามาในเพจยายไพแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เจ้าสัวพันล้านพี่น้องคะ สองตัวชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์สมาร์ทเนาะ อาจารย์สมาร์ทบอกว่าเน้นๆ ไปเลยงวดนี้ 014 สองตัวอยู่ที่ 01 04 และ 14 เพิ่นบอกว่าติดไว้นำแน่เด้อ 00 ว่าซั่น อาจารย์สมาร์ทว่าแนวนี้แหละพี่น้อง เอาพิจารณาได้สำหรับผู้ใดมักแนวทางอาจารย์สมาร์ทเนาะค่ะเนาะ จวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเลขล็อกว่าซั่นพี่น้องจ๋า มาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นบอกว่า 093 097 สองตัวอยู่ที่ 09 03 93 เพิ่นน่าจะเน้นที่ 97 และ 07 เนาะค่ะ เอาพิจารณาได้ค่ะพี่น้อง จวดจาดฟาดบึ้มสำหรับผู้ใดมักแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดตะเนาะจ้ะ หน่วยบนแอดตะพาโชคว่าซั่นพี่น้อง งวดที่แล้ว 5 กับ 8 ว่าซั่นเนาะค่ะ 5 กับ 8 มา 8 เนาะจ้ะ 478 ว่าซั่น งวดนี้ 4 กับ 7 โตใดจะมาว่าซั่น สำหรับแนวทางหน่วยบนอย่างเดียวเด้พี่น้อง สำหรับแนวทางของแอดตะเนาะค่ะเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะ ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคนเด้อจ้ะ วาจาใดที่ยายไพเว้าบ่ม่วน หรือว่ายายไพอ่านตัวเลขผิดพี่น้องจ๋า ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า